สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับ ช่วงนี้นะครับอากาศร้อนมากๆเลยนะครับอืมก็คงจะเข้าสู่หน้าร้อนแบบเต็มตัวแล้ว อ่าโคโลคาเซียนะครับหรือว่าต้นไม้ต้นอื่นๆนะครับก็เริ่มที่จะ <laughs> ต้านทานความร้อน นะครับไม่ไหวก็ต้องปรับสภาพกัน นี่นะครับอย่างเช่นโมจิโต้ต้นนี้ครับ อ๋อ ใบไหม้เลยนะครับ แดดร้อนมากอย่างเช่นพวกใบอ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับก็ ใช้สแลนนะครับใช้สแลน บังแดดให้เขาหรือถ้าเกิดแค่เป็นกระถางหรือเป็นตะกร้านะครับก็สามารถเคลื่อนได้เคลื่อนไปหลบแดดหรือว่าหามุมเหมาะๆให้กับเขานะครับและวันนี้นะครับก็จะมาทำบ่อให้ โคโลคาเซียต้นเล็กๆนะครับซึ่งกระจัดกระจายกัน นะมีเยอะขึ้นเยอะขึ้น พื้นที่ก็เริ่มคับแคบนะครับก็จะมาจัดระเบียบให้กับโคโลคาเซียต้นเล็กๆนะครับ นี่นะครับก็ แดดแรงมากนะครับนี่นะครับได้มาหลบๆซ่อนๆอยู่ใต้สแลนนะครับใต้ต้นไม้ก็จะมาทำบ่อให้เพื่อที่จะ คงความชุ่มชื้น นะครับให้กับต้นโคโลคาเซียเหล่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาต้นไม้เอาอะไรออกแล้วทีนี้ก็จะ มา ทำบ่อกันนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับการทำบ่อพลาสติกเนี่ยก็มีทั้งใช้อิฐบล็อกนะครับอิฐ อิฐมอนนะครับอิฐประสานแบบนี้นะครับหรือแม้กระทั่ง ไม่ต้องมีอุปกรณ์นะครับก็คือขุดบ่อดินเสร็จแล้วก็ปูผ้าได้เลยนะครับแต่วันนี้ผมจะมานำเสนอบ่อที่ ก็ไม่ได้ใช้การลงทุนอะไรมากนะครับนอกจากซื้อผ้าพลาสติกนั่นก็คือเอาขวดนะครับเอาขวดพลาสติกขวดน้ำเนี่ยแหละมา ทำเป็นขอบบ่อนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลย ขวดน้ำขนาดหกร้อยมิลลิลิตรนี่นะครับ ก็จะเอามา เติมน้ำให้เต็มขวดนะครับแล้วก็มาทำเป็นขอบบ่อ ขวดที่เติมน้ำแล้วนะครับ ด้านยาวใช้หกขวดด้านกว้างใช้สี่ขวดนะครับ ก็จะได้บ่อประมาณนี้ก็จะเอาพลาสติกมาทำเป็นบ่อต่อนะครับ ยกขึ้นไปก่อนแล้วก็เอาขวดเข้าไปไว้ด้านในนะครับแล้วก็ให้ก้นกับฝาชนกันนะครับ หลังจากนั้นก็ส่วนอื่นๆก็ ม้วนทับม้วนทับเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ดันนะครับดันขอบ ได้แล้วความสูงของบ่อนะครับก็ไม่ให้สูงมากสูงเท่ากับขวดน้ำหกร้อย มิลลิลิตรนี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเอาทรายมาลง เอาทรายมาลงแล้วนะครับ เอาลงพอประมาณนะครับไม่เยอะก็ได้นะครับหรือใครจะลงเยอะก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็นบ่อที่มีความสูงมากนะครับ อันนี้ลงไปแล้วก็มีความหนาประมาณสัก อ่าประมาณเซนเดียวเองนะครับเซนสองเซน เท่านี้ แล้วก็จะเติมน้ำลงไปแล้วก็ เอา ต้นโคโลคาเซียนะครับลงไป วาง เป็นบ่ออนุบาล เอาใส่ ใส่น้ำไม่เยอะนะครับก็ลด ปัญหาในเรื่องของ ลูกน้ำยุงลายนะครับก็จะใส่ไม่เยอะใส่นิดเดียวนะครับถ้าเกิดแห้งก็ค่อยเติมทีละนิดทีละนิดนะครับ ส่วนข้อดีของทรายนะครับก็จะ ทำให้รากของเขานะครับก็จะ ชอนชัยไปในพื้นทรายได้นะครับแล้วก็ทรายนี้มีความเย็นนะครับทำให้ ต้นไม้นั้นเจริญเติบโตได้ดี นะครับเดี๋ยวก็จะเอา โคโลคาเซียมาวางนะครับ นี่ เสร็จแล้วครับในการทำบ่อ โดยใช้ขวดพลาสติกนะครับเป็น ขอบนะครับเรียกว่าบ่อราคาประหยัดแล้วกันนะครับหน้าร้อนนี้ ต้นไม้นี้โทรมไวดังนั้นก็เลยต้องมีตัวช่วยหน่อยนะครับใช้ ก็ใช้ขวดจากวัสดุเหลือใช้นี่แหละครับมาทำเป็นบ่อ นะครับ สามารถทำได้หลากหลายวิธีนะครับขึ้นอยู่กับ อุปกรณ์ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆรอบตัวนะครับแล้วแต่ว่าใครจะนำมาปรับใช้ยังไงนะครับก็ได้หมดนะครับได้หมดเลยแล้วแต่สะดวกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการทำบ่อ สำหรับวางต้นโคโลคาเซียต้นเล็กนะครับ ถ้าเกิดใครมีพื้นที่เยอะๆก็สามารถที่จะใช้ ขนาดที่ยาวกว่านี้ได้นะครับสำหรับขอบบ่อก็ถ้าเกิดใคร ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ